ผู้หญิงกับผู้หญิง หญิงรักหญิงเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กันเสี่ยงติดโรคไหมคะคุณหมอ
หญิงรักหญิงนี้เสี่ยงติดโรคไหม
อืม
พบว่าเสี่ยงติดโรค
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ข้อที่หนึ่งทำไมเสี่ยง
อืม
จริงๆเวลาหญิงรักหญิงมาตรวจเราสบายใจน้องต่างว่าเออไม่น่าจะเป็นน้องใน
อืม ๆ ๆ
นะคะ ไม่น่าจะเป็นอะไรนะคะ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งก็คือหญิงรักหญิงส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นหญิงรักชายมาก่อน และบางคนขณะที่เป็นหญิงรักหญิงก็มีเพศสัมพันธ์กับฝ่ายชายด้วย
อืม
อันนี้ก็คือไม่ได้เป็นซิงซิงมาทั้งคู่นะคะ
ค่ะ อาๆค่ะ
ดังนั้นก็จะเสี่ยงติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทุกชนิด ในกรณีที่ชวลีเรียนให้ทราบว่าไม่ได้เป็นหญิงรักหญิงโดยตรงนะคะ
ค่ะ
อันที่สอง หญิงรักหญิงที่ใช้นะคะ เซ็กซ์ทอย
อืม
โอ้ ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่าใช้ปนกัน คือมันก็มีโรคนะคะ ที่จากนะคะ จากตัวเรานี่แหละ เราตัวเราก็มีเชื้อ บางคนมีเชื้อรา เชื้อโรคนะคะ ถ้าเราใช้เซ็กซ์ทอย
ค่ะ
ซึ่งเป็นพวกดีโดเนี่ย ร่วมกัน
ค่ะ
โอ้ อันนี้ก็ติดโรคได้นะคะ อันที่สามคือหญิงรักหญิงเนี่ยนะคะ บางคนใช้นิ้วมือนะคะ
อืม
ก็ถ้านิ้วมือติดเชื้อไวรัสอะไรก็ตามก็จะมาติดได้ ดังนั้นถามว่าติดโรคไหม
ค่ะ
มีโอกาสติดทุกชนิดแต่น้อยกว่า
ค่ะ
น้อยกว่าหญิงรักชาย
รักคืออะไร